สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการวิทยาศาสตร์การแพทย์ก้าวไกลสู่ชุมชนนะคะ ดิฉันนางสาวสุมิตาสุพิทักษ์หรือฟ้าค่ะ
ค่ะ ดิฉันนางสาววริศราแสงบุราณ นิสิตปริญญาโท สาขาวิชาชีวเคมี วันนี้นะคะจะรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ
ค่ะน้องบิวคะน้องบิวจำครั้งนั้นได้ไหมคะที่เราเนี่ยได้ไปกินหมูกระทะกัน
จำได้สิคะพี่ฟ้า ว่าแต่ทำไมพี่ฟ้าถามถึงเรื่องนี้คะ
อ่าพอดีว่าพี่เนี่ยได้ไปอ่านบทความวิจัยมานะคะเกี่ยวกับเรื่องของหมูกระทะค่ะโดยบทความเนี่ยได้กล่าวถึงการนำหมูไปย่างที่ไฟร้อนหรือว่าทำให้หมูเนี่ยไหม้เกรียมซึ่งก็จะทำให้เกิดปฏิกิริยา Maillard reaction เกิดขึ้นแล้วพอมันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยมันก็จะเกิดสารที่ส่งผลต่อสุขภาพของเราซึ่งน่ากลัวมากๆเลยนะคะเรื่องเกี่ยวกับอาหารการกินของเราเนี่ย
ค่ะ ปฏิกิริยาเมลลาร์ดนะคะก็เหมือนจะเคยอ่านเจอเหมือนกันนะคะว่าเป็นปฏิกิริยาที่ทำให้เกิดสีน้ำตาล โดยเกิดระหว่าง เอ่อหมู่น้ำตาล reducing sugar นะคะและทำปฏิกิริยาระหว่างกรดอะมิโนของโปรตีนค่ะส่งผลทำให้เกิดสารที่ก่อให้เกิดผลเสียต่อร่างกายค่ะ
ใช่เลยค่ะน้องบิวโดยคุณหลุยส์คามิลมิลลาร์ดเนี่ยนะคะเป็นผู้ค้นพบค่ะทำให้มีการตั้งชื่อนะคะตามผู้ค้นพบโดยการค้นพบนั้นนะคะก็จะเจอในอาหารค่ะแต่ว่าหลังจากนั้นนะคะก็มีการศึกษาที่เพิ่มขึ้นอ่าแล้วก็มีชื่อเรียกของปฏิกิริยานี้ที่แตกต่างออกไปนะคะก็คืออ่าเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าปฏิกิริยาไกลเคชันค่ะโดยกระบวนการนี้นะคะก็เป็นปฏิกิริยาทางชีวเคมีที่ไม่ใช้เอนไซม์ค่ะหรือว่าไม่ใช้ตัวเร่งในการเกิดกระบวนการนะคะโดยจะเกิดจากการที่โมเลกุลของน้ำตาลอ่า reduce นะคะ อ่าอย่างเช่นน้ำตาลกลูโคสและน้ำตาลฟรุกโตสเนี่ยจะจับตัวกับไนโตรเจนค่ะของหมู่เปปไทด์ของโปรตีนทำให้เกิดสารที่ส่งผลต่อร่างกายขึ้นมาค่ะ
ค่ะแล้วสารที่ส่งผลต่อร่างกายที่เรากำลังพูดถึงกันนะคะมันคือสารอะไรเหรอคะ
อ่าสารที่เรากำลังพูดถึงอยู่นี้นะคะก็อ่ามีชื่อเรียกว่า Advanced Glycation End Product ค่ะหรือว่าอ่า AGE ค่ะซึ่งสามารถเกิดขึ้นได้ทั้งภายในและภายนอกร่างกายของเราเลยนะคะ
อืม AGE นี่สามารถเกิดขึ้นภายในร่างกายของเราได้ด้วยเหรอคะ
อ๋อ เกิดขึ้นได้ค่ะ โดยสามารถแบ่งกระบวนการเกิดได้เป็น สาม ระยะนะคะ โดยระยะที่หนึ่งเนี่ยอ่าน้ำตาลกลูโคสนะคะ หรือว่าน้ำตาล reduce อื่นๆเนี่ย จะถูกเปลี่ยนโครงสร้างให้เหมาะกับการเกิดโครงสร้างใหม่ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะไปจับกับกูอ่าจับกับหมู่อะมิโนอิสระในโปรตีน แล้วก็จะเกิดเป็นสารประกอบที่ไม่คงตัว และจากนั้นนะคะก็จะเกิดการเรียงตัวใหม่ได้เป็น Amadori product ค่ะ ต่อมาในระยะที่สองนะคะ ในขั้นนี้เนี่ย Amadori product นะคะ ก็จะเกิดการแตกโครงสร้างออกเป็นสารหลายชนิด เพื่อที่โครงสร้างใหม่เนี่ยจะว่องไวต่อการเกิดปฏิกิริยาต่างๆค่ะ และสุดท้ายนะคะในระยะที่สามนี้จะเกิดโครงสร้างที่แตกออกนะคะ แล้วก็รวมตัวกันอีกครั้ง แล้วก็จะเกิดกลายเป็นสารที่เราเรียกว่า AGE นั่นเองค่ะ ซึ่งในทั้งสามระยะนี้นะคะ ก็สามารถเกิดขึ้นได้ภายในร่างกายของเราด้วยนะคะน้องบิว
อื แล้วอย่าง เอ จี อี ที่เกิดขึ้นนอกร่างกายอะค่ะ มันเกิดขึ้นได้ยังไงเหรอคะ
เอ จี อี ที่เกิดขึ้นภายนอกร่างกายของเรานะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยมักจะเกิดผ่านอาหารที่ผ่านกระบวนการความร้อนสูงค่ะ ซึ่งอาหารเหล่านั้นนะคะก็จะเกิดปฏิกิริยาแล้วก็เกิดสีน้ำตาลเกิดขึ้น และนอกจากนี้นะก็ยังเกิดสารประกอบขึ้นมาอีกสามตัว ได้แก่สารที่ส่งกลิ่นสารที่เป็นสีน้ำตาล แล้วก็เกิดเจ้าตัว เอ จี อี นี้
ค่ะ ก็สำหรับโทษของ เอ จี อี นะคะ ก็เหมือนเคยได้ยินมาบ้างนะคะว่าถ้าร่างกายของเราเนี่ยมีการสะสมของ เอ จี อี ที่เพิ่มมากขึ้นค่ะ เอ่อ ร่างกายของเรานะคะ ก็จะได้รับผลเสียต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการได้รับอนุมูลอิสระที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ รวมถึงการที่ร่างกายเกิดรอยเหี่ยวย่นนะคะ และดูแก่ชราก่อนวัยอันควรค่ะ รวมถึงนะคะ สาร เอ จี อี เนี่ยยังก่อให้เกิดการอักเสบในร่างกายได้อีกด้วยค่ะ ซึ่งการอักเสบเนี่ยนะคะก็จะส่งผลทำให้เกิดโรคต่างๆตามมาได้อีกด้วยค่ะ
โอ้น่ากลัวมากเลยแล้วมีโรคอะไรบ้างเหรอคะที่เจ้า เอ จี อี เนี่ยส่งผลให้เกิดโรคตามมาได้
ค่ะ ก็ได้มีรายงานการศึกษามากมายนะคะ ที่ได้ค้นพบว่า เอ จี อี เนี่ยสามารถที่จะก่อให้เกิดโรคต่างๆตามมาได้ เช่น โรคที่เกี่ยวข้องกับดวงตานะคะ โรคหัวใจ โรคไต โรคตับ รวมถึงโรคเบาหวาน อีกทั้งนะคะ ก็ยังส่งผลทำให้เกิดโรคที่เกี่ยวข้องกับความเสื่อมของระบบประสาทได้อีกด้วยค่ะ
ดูเหมือนจะส่งผลในหลายโรคเลยนะคะ ซึ่งดูแล้วอันตรายมากเลย แล้วเราพอจะมีวิธีการป้องกันไหมคะ หรือว่ามีการศึกษาหรือว่ามีงานวิจัยใดบ้างคะที่จะช่วยในการลดการ
อืม
ลดความเสี่ยงในการสะสมเจ้า A เจ้า เอ จี อี ตัวนี้ได้อะค่ะ
ค่ะสำหรับวิธีการป้องกันหรือวิธีการรักษาการเกิดของเจ้าสาร เอ จี อี นี้นะคะ ยังไม่มีการค้นพบหรือว่ารายงานเกิดขึ้นนะคะ แต่ยังมีการเอ่อป้องกันเบื้องต้นนะคะ โดยที่เมื่อร่างกายของเราค่ะ มีการสะสมของ เอ จี อี นะคะ ร่างกายของเราเนี่ยก็จะขับเจ้าสาร เอ จี อี ออกได้ค่ะ โดยผ่านทางระบบขับถ่ายนะคะ แต่ เอ จี อี ที่เรารับประทานเข้าไปเนี่ยก็จะมีการขับออกได้ยากมากกว่าค่ะ การป้องกันเบื้องต้นนะคะ ก็คือการที่เราหลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารที่ผ่านการทอดหรือการใช้ไฟแรงๆนะคะ รวมถึงการที่หันไปรับประทานอาหารที่ผ่านการลวกหรือว่าต้มแทนค่ะ เพื่อป้องกันการเกิด เอ จี อี นะคะ และนอกจากนี้ค่ะ ก็ยังได้มีการศึกษาพบว่าการที่รับประทานพืชผักสมุนไพรเนี่ยก็สามารถที่จะช่วยลดการเกิดของ เอ จี อี ได้ค่ะ
อ๋อ การเลือกรับประทานอาหารนี้เอง งั้นการดูแลเอาใจใส่ในการรับประทานอาหารที่มากขึ้นเนี่ยก็จะสามารถช่วยลดความเสี่ยงในการสะสมเจ้า เอ จี อี ในร่างกายได้ แต่เหมือนตอนท้ายเนี่ยน้องบิวได้กล่าวถึงพวกพืชผักสมุนไพรแล้วก็ที่ช่วยในการลดการเกิด เอ จี อี ได้ พอจะยกตัวอย่างให้พี่ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ค่ะสำหรับสมุนไพรนะคะที่สามารถที่จะช่วยลดการเกิดของ เอ จี อี ได้ค่ะ ก็มีหลากหลายชนิดนะคะ เช่นมะนาว หรือว่าจะเป็นแอปเปิลสายพันธุ์ต่างๆนะคะ และก็ ผลไม้ในตระกูลของเบอร์รี่ค่ะ และพืชผักสมุนไพรนะคะ ที่พบว่าสามารถที่จะลดการเกิดของ เอ จี อี ได้เนี่ยก็คือ ต้นต้นหอม ฟักทอง แล้วก็ใบผักกาดขาวเป็นต้นค่ะ
อืมจากที่ฟังมาเนี่ยโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นพืชผักผลไม้ที่เราสามารถหาได้โดยทั่วไปเลยนะคะเนี่ยแบบนี้การเลือกรับประทานอาหารนะคะก็จะสามารถช่วยลดความเสี่ยงในการสะสม AGE ในร่างกายได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
อืม
และนอกจากนี้นะคะก็ยังได้มีรายงานการค้นพบนะคะว่าโปรตีนแปรรูปค่ะก็สามารถที่จะลดการเกิดของ AGE ได้ค่ะ อย่างเช่นโปรตีนไฮโดรไลเซตค่ะ
อ่าอันนี้ในกลุ่มของโปรตีนไฮโดรไลเซตเนี่ยพี่ก็พอทราบมาบ้างว่ามันคือผลิตภัณฑ์ที่ได้จากการย่อยพันธะเปปไทด์ในโปรตีนนะคะก็จะทำให้ได้กรดอะมิโนแล้วก็เปปไทด์ที่มีขนาดสั้นค่ะซึ่งก็ได้มีการรายงานถึงฤทธิ์ทางชีวภาพในการต้านอนุมูลอิสระอีกด้วยใช่ไหมคะน้องบิว
ใช่ค่ะ ซึ่งนอกจากที่เจ้าโปรตีนไฮโดรไลเซตนี้นะคะ ยังมีฤทธิ์ในการต้านอนุมูลอิสระแล้วเนี่ย ก็ยังมีฤทธิ์ในการลดการเกิดของ AGE ได้อีกด้วยค่ะ พี่ฟ้าพอจะทราบไหมคะว่าการตรวจวัดของ AGE เนี่ยสามารถที่จะตรวจได้อย่างไรบ้าง
เอ่อจากที่น้องบิวถามมานะคะพี่ก็พอได้ไปศึกษามาอยู่บ้างค่ะว่าเจ้าตัวร้ายของเราเนี่ยนะคะหรือว่าเจ้า AGE เนี่ยก็พอจะมีวิธีการตรวจวัดอยู่ค่ะแต่ว่าก็ยังไม่เป็นที่แพร่หลายนะคะหรือว่ายังไม่เป็นที่นิยมนั่นเองค่ะอ่าเพราะว่าเนื่องจากจะต้องรอให้ร่างกายค่ะมีการสะสม AGE เป็นปริมาณมากก่อนถึงจะมีโอกาสที่จะตรวจพบได้ค่ะโดยส่วนใหญ่เนี่ยมักก็อ่ามักจะเป็นการตรวจพบนะคะเมื่อมีอาการของโรคดำเนินไปแล้วค่ะ
อืมแบบนั้นก็แย่สิคะเพราะว่าการตรวจวัดของ AGE เนี่ยยังไม่เป็นที่แพร่หลายค่ะดังนั้นนะคะก็จะเห็นได้ว่าการออกกำลังกายนะคะก็เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้เอ่อเรานะคะสามารถที่จะมีสุขภาพที่ดีรวมถึงสามารถที่จะขับ AGE ออกได้ค่ะซึ่งนอกจากนี้นะคะการออกกำลังกายเนี่ยก็ยังไปกระตุ้นให้ระบบขับถ่ายหรือว่าระบบการเผาผลาญพลังงานนะคะมีการทำงานที่เพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะ
งั้นพี่ขอเสริมนิดนึงนะคะรวมไปถึงการพักผ่อนที่เพียงพอเนี่ยนอนหลับให้ครบตามชั่วโมงหรือว่าวันละประมาณอ่าพักผ่อนประมาณหกถึงแปดชั่วโมงนะคะก็จะทำให้ร่างกายของเรานั้นนะคะสดชื่นแล้วก็ไม่เจ็บป่วยได้ง่ายอีกด้วยค่ะ
สุดท้ายนี้นะคะก็อยากจะฝากไว้ว่า AGE นะคะถึงแม้จะเป็นสารที่เอ่อเราเนี่ยไม่ได้สนใจมันมากนักค่ะแต่ว่าสุดท้ายถ้ามาเกิดว่ามีการสะสมที่เพิ่มมากขึ้นค่ะก็จะส่งผลร้ายต่อร่างกายของเรานะคะถ้าหากเราเนี่ยหันมาใส่ใจดูแลตัวเองรวมถึงออกกำลังกายพักผ่อนได้เพียงพอนะคะจะสามารถที่จะทำให้สุขภาพเราเนี่ยดีขึ้นได้ค่ะ
งั้นสำหรับพี่นะคะก็จะขอฝากไว้ว่า AGE นะคะเป็นภัยใกล้ตัวนะคะที่คุณอาจจะไม่รู้ค่ะดังนั้นนะคะแค่คุณเริ่มต้นในการดูแลสุขภาพนะคะเพียงเล็กน้อยคุณก็จะมีชีวิตแล้วก็มีสุขภาพที่ดีค่ะวันนี้นะคะเราสองคนต้องขอลาไปก่อนค่ะดิฉันนางสาวสุมิตาสุพิทักษ์
ดิฉันนางสาววริศราแสงบุราณนิสิตปริญญาโทสาขาวิชาชีวเคมีค่ะต้องขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ